นิทานตื่นรู้ คนพายเรือในแม่น้ำที่ไหลย้อนกลับ มีชายผู้หนึ่งพายเรือข้ามแม่น้ำทุกวันเพื่อส่งของ เขาเชื่อว่า แม่น้ำคือสิ่งขวางกั้นความสำเร็จของเขา เพราะบางวันน้ำเชี่ยว บางวันน้ำไหลย้อน รุนแรงจนเรือแทบไม่ขยับ วันหนึ่งเขาหงุดหงิดมากถึงขั้นตะโกนด่ากระแสน้ำว่า ทำไมเจ้าต้องต่อต้านข้าทุกวัน ทันใดนั้นมีชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่บนฝั่ง กล่าวว่า เจ้าดูแม่น้ำผิดมาตลอด แม่น้ำไม่ได้ต่อต้านเจ้า เจ้าต่างหากที่พายสวนทางมัน ชายส่งของได้แต่นิ่ง เพราะเขาเชื่อมาตลอดว่า การพายสวนกระแสคือความขยัน ชายชรากล่าวต่อ เจ้ามัวแต่ตั้งใจข้ามฝั่ง จนลืมดูทิศทางของแม่น้ำ แม่น้ำไม่เคยขวางเจ้า มีแต่ใจเจ้าที่ขวางตัวเอง วันต่อมา เขาตัดสินใจทดลองหยุดพาย และปล่อยเรือไปตามกระแสน้ำอย่างระมัดระวัง ปรากฏว่า เรือไม่เพียงไปถึงฝั่งที่ต้องการ แต่ยังพาเขาไปถึงเร็วกว่าเดิม เขาเพิ่งรู้ว่า แรงที่เขาใช้ทั้งชีวิต อาจเป็นแรงที่ใช้ผิดทิศมาโดยตลอด ในวันนั้นเองเขานั่งมองกระแสน้ำแล้วพบความจริงว่า แม่น้ำไม่เคยเปลี่ยน มีแต่ใจเขาเท่านั้นที่ค่อยๆเปิด แก่นของเรื่องคือ หลายครั้งปัญหาไม่ได้เกิดจากโลกที่ต่อต้านเรา แต่เกิดจากวิธีที่เราดิ้นรนไปผิดทิศ จุดเปลี่ยน เมื่อชายหยุดพายแล้วเริ่มฟังการไหลของแม่น้ำ เขาจึงเห็นเส้นทางที่ง่ายกว่าทั้งที่อยู่ตรงหน้าเสมอ สาระสำคัญ การฝืนทำให้เหนื่อย แต่การรู้จังหวะที่ควรปล่อยทำให้ชีวิตพาเราไปได้ไกลกว่า สรุปเชิงจิตวิญญาณ แม่น้ำคือจักรวาล ส่วนเรือคือจิต เมื่อจิตหยุดต่อต้าน จักรวาลจะพาเราไปตามเส้นทางที่สอดคล้องกับภายในเสมอ การตื่นรู้คือการรู้ว่า การปล่อยไม่ใช่ความแพ้ แต่คือการกลับเข้าจังหวะเดิมของธรรมชาติในตัวเรา
กดติดตามช่องตื่นรู้รู้จักตัวเอง เพื่อรับพลังงานบริสุทธิ์ ร่วมเดินทางไปด้วยกัน เพราะเราคือหนึ่งเดียวที่ไม่เคยตายและไม่เคยแยกจากกัน พบกับการเป็นตัวเองแบบไร้ขีดจำกัดได้ที่นี่ เป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองกำหนด มิใช่ผู้อื่นกำหนด